ประวัติศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 เปิดทำการเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2560 ตั้งอยู่ที่ถนนตากสินมหาราช ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง โดยปรับปรุงอาคารเดิมของศาลจังหวัดระยองเป็นที่ทำการศาล เขตอำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 มีเขตอำนาจพิจารณาคดีที่เกิดขึ้นใน 8 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดตราด จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดสระแก้ว บุคลากรในศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ประกอบด้วย ข้าราชการตุลาการจำนวน 9 คน และข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 24 คน โดยมีผู้บริหารศาลได้แก่ อธิบดีผู้พิพากษา รองอธิบดีผู้พิพากษา เลขานุการ และผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาล ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 แบ่งส่วนงานภายในออกเป็น 7 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานช่วยอำนวยการ กลุ่มงานคลัง กลุ่มงานบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ กลุ่มงานบริหารจัดการคดี กลุ่มงานช่วยพิจารณาคดี กลุ่มงานเจ้าพนักงานตำรวจศาล และกลุ่มงานเจ้าพนักงานคดี สถิติคดีนับแต่เปิดทำการจนถึงปัจจุบัน สรุปคดีรับใหม่ รายงานสถิติสถานที่เกิดเหตุ ข้อมูลหน่วยงานสังกัดของจำเลยที่ถูกฟ้อง ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 2 ยึดมั่นในความยุติธรรม เพื่อเป็นหลักประกันแห่งความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชน